ตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปนอกประเทศครั้งแรกในรอบสองปีค่ะ และประเทศที่เราจะไปก็คือประเทศ เกาหลี ครับรายงานสภาพอากาศหน่อยครับ
สามองศาครับ
ยังไหวใช่ไหม
ตื่นเต้นมาก
<laughs> แล้วนี่บอกเลยนะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่เคยที่ต้องเดินทางด้วยตัวเองนะคะ เอาแค่เดินอยู่แถวโรงแรมก็เดินหลงแล้ว โอ๊ยเออสวัสดีค่ะ Happy Mommy Diary ค่ะ วันนี้เรากำลังจะออกเดินทางไปเกาหลีกัน เราไปกันสี่คนอ่ะหรือห้า มีป๊าป๊ามามาพีต้าเพตันแล้วก็น้องอีกหนึ่งคน แต่เราไปกับเพื่อนอีกหนึ่งครอบครัวนะคะ เป็นเพื่อนสนิทพีต้า ซึ่งลูกเขาชื่อเพตันเหมือนกัน นี่ไงเจอแล้ว วันนี้พีต้าไปกับใครแนะนำให้รู้จักสิ เพตัน ชื่อเหมือนใครเลยอ่ะ ชื่อคุณคุณไหม
แล้ว
ว่าไงครับ น้องก็จะไปไหนนะครับ
แล้ว
ไปแล้วโอเคเอาละค่ะทุกคน ตอนนี้เราถึงโซลกันแล้ว เรื่องราวที่เกิดขึ้นคือก็คือสองคนนี้บ่นหนักมากว่าไอ้ที่กรอกอ่ะคือเยอะมาก
สี่ใบ
ไม่รู้เรื่องดูหนังอย่างเดียวสามีกรอกสี่ใบ คือมันเยอะมาก
จำเลขพาสปอร์ตทุกคนได้แล้วตอนนี้
ตอนนี้เราอยู่ในขั้นตอนไหนแล้วคะขั้นตอน
มาด้วยมาด้วยดีกันเอากระเป๋า เอากระเป๋า
คำรายงานสภาพอากาศหน่อยครับ
สิบสามองศาครับ
โอ้โห ตื่นเต้นสุดๆ
ตอนนี้ทุกคนกำลังรอไปสวรรค์นะครับ
มีใครบ้างต้องสวอปมีกี่คน
มียามามาแล้วก็ป๊าป๊า
แล้วทำไมน้องตันไม่ต้องสวอป
ใคร
อายุไม่ถึง
เพราะว่า อืมอายุต่ำกว่าหกขวบไม่ต้องสวอปนะครับใช่ไหม
สบาย
ไม่สบายเลยเจ็บมาก
แล้วบอกเพื่อนๆว่าไม่ต้องมาไหมหรือไง
ไม่ต้องมาเลย
พวกเราทำเวลาได้ดีมากค่ะ ตอนนี้ยังไม่สิบโมงเช้าเลย แต่ว่าเราถึงที่พักแล้วก็คือโรงแรมเมอร์เคียวฮงเดนั่นเอง คือทำเลดีมาก เพราะว่าทุกคนคือเลือกมาแล้วว่ามันแบบ in the middle ก็คือกะว่าให้ฉันน่ะนอนหลับกับลูกแล้วนั่งเดินลงมาเดินเล่น
ตามแผน
พาไปดูห้องกันค่ะว่าเป็นยังไงเผื่อใครที่อยากจะมาพักใจกลางฮงเดค่ะ ห้องนี้เป็นห้องแบบ Family นะคะ จะมีแค่ชั้นละหนึ่งห้องเท่านั้นอ่ามาเลย โอ้โหฟื้นแล้ ค่ะทุกคนฮัลโหลสดชื่นไหมพวกเรา ตอนนี้นะคะ next station ของพวกเราคือ พวกเรากำลังจะไปตลาดปลากันแล้วเราจะเดินทางด้วย
รถไฟ
ตลาดปลาเกาหลีเนี่ยค่ะเราก็ไม่เคยไปเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันว่าตลาดปลามันจะหน้าตาเป็นยังไง ปลาเกาหลีคือจะเป็นปลายังไง ตามไปเที่ยวตลาดปลาด้วยกันนะคะ I asked her แล้วว่ามัน no coffee.
โอเค
This is milk and only strawberry ทั้งสวน อร่อยมาก เราตกลงปรงใจกันได้ที่ร้านนี้นะคะ แน่ท่าดาอ่ะเดี๋ยวเรามารอดูค่ะ ว่าอาหารที่ตลาดปลาเนี่ยจะสดแซ่บแค่ไหนกันเชียวเด็กคนนี้อยากกินปลาหมึกดุกดิกมากๆ ไม่รู้จะพูดว่ายังไงโอ้โอ้โอ้ย <laughs> และนี่นะคะคือเหตุผลที่ผู้ชายคนนี้ชอบจองที่พัก in the middle พอลูกหลับแล้วจะชอบหนีไปเดินเล่น บ๊ายบายนะคะ ไปดีๆนะ
ไม่ได้ครับ
<laughs> Good night ค่ะทุกคน หลังจากวันที่เพิ่งเริ่มต้นแต่ว่ายาวนานของเราตอนนี้เราอยู่กันที่สถานีรถไฟความเร็วสูงนะคะ อันนี้คือเราจะต้องเดินทางจากโซลไปเมืองชุนชอนใช้เวลาเดินทาง
ใช่ครับ ชั่วโมงนิดๆครับ
ชั่วโมงนิดๆแต่ตอนแรกเนี่ยปาคิดว่าเราจะไปรอบ สิบเอ็ดโมงทัน แต่ตอนนี้หลังจากเห็นความใหญ่โตโออาของสถานีรถไฟแล้วเนี่ยคิดว่า
หาไม่เจอครับ
ไม่รู้ต้องไปซื้อตั๋วที่ไหนนะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปซื้อตั๋วกันก่อน หาที่ซื้อตั๋วกันก่อน คือตอนนี้นะคะ เรายังหาที่ซื้อตั๋วไม่เจอ <laughs> คือมันใหญ่มาก
ตอนนี้พวกเรากำลังจะไปซื้อตั๋ว
พาไปดูหน่อยครับ พาไปดูหน่อยครับ เออ โอเค ซื้อไปไหนอะ
ได้แล้ว
ทุกคน พร้อมไหม วิ่ง เร็วๆ <laughs> สรุปซื้อตั๋วคันค่ะ ต้องวิ่ง นี่ก็คือเหมือนลืมว่าจะหกเดือนแล้วนะพิกนะ
เธอไป
โอ้โห อะไรมันจะสนุกสนานขนาดนี้ We can make it happen แล้วค่ะทุกคน สรุปว่าเรามาขึ้นรถไฟทันใช่ไหมเด็กๆ แล้วตอนนี้พวกเรากำลังเดินทางไปไหนกันครับ
โก้ แล
เย้ และตอนนี้พวกเราก็ถึงสถานีชุนชอนแล้วค่ะ และต่อจากนี้เป็นต้นไปเราจะเข้าไปในเลโก้แลนด์แล้ว และเราจะมี vlog แยกนะคะ ถ้าใครอยากไปดูรายละเอียดทั้งหมดของเลโก้แลนด์เนี่ย ไปดูได้ที่ vlog นี้นะคะ วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนเด็กๆรายงานที่
อาควาเรียม
สองคนนี้เคยไปแล้วใช่ไหมมีอะไรบ้างอยากไปดูอะไร
มันจะปลาวาฬปลาวาฬที่มันเป็นแบบสีขาวเจอกัน
โอเคเจอกัน
ตาดาตอนนี้เราอยู่กันอาควาเรียม อักโตนัทเยอะมาก
จริงเหรอไหนบ้างอ่ะเขามีออกโตนอตทุกที่เลยเหรอลูกอ๋อยังไม่รู้
มีได้แคนดี้ด้วย
เขาให้เหรอ
น้องก็ไปเล่นเกมมาแล้วได้
mission วันนี้ของเราคืออะไรครับ
แต้มทั้งหมด
อ๋อแล้วเมื่อกี้สแตมป์ไม่ได้กี่ด่านแล้วครับ
จะจำไปได้แค่ด่าน
โอเคอ่ะตามไป โอ้ยเต่าอะไรก็ไม่รู้หางยาวมากเลย
Snapping Turtle
Really? Are you sure? Snapping turtle จริงๆ
พี่ต้าเคยดู
How you know that?
ตัวที่มันตัวนั้นอะพยูนมานาที
ทำไมพี่ต้ารู้หมดเลยอะลูก โอ้ยลูกชายผม expert ทางด้านการประมงนะคะ แล้วตอนนี้เราก็กลับมาอยู่ใกล้ๆโรงแรมแล้วนะคะ เราจะมากินข้าวที่โซนนี้ แล้วเสร็จปุ๊บก็คือขึ้นไปนอน ไม่ไปไหนแล้ว คนเยอะมากนะ จะให้ดูว่าเขากลับมาใช้ชีวิตค่อนข้างที่จะเป็นปกติกันหมดแล้ว แล้วนี่คือบรรยากาศ ถ้าใครคิดว่าจะมาดีไหม ร้านรวงเปิดหรือยังอะไรเงี้ยอ่ะเด็กๆบอกทุกคนซิว่าร้านเปิดเยอะยัง
เปิดเยอะแล้ว
เย็นนี้นะคะ เราจะไปกินเนื้อย่างร้านอร่อย
ตอนนี้ที่เราอยู่บนน้ำเนื้อย่าง
สรุปว่าตอนนี้นะคะ เราได้ทำการสลัดลูกสลัดรักไปแล้ว เพราะว่าลูกปวดฉี่ก็เลยให้พ่อพากลับไปที่โรงแรม และตอนนี้พวกเราสองคนก็เป็นอิสระแล้ว เราจะไปช้อปปิ้งประเด็นคือคน pregnant อย่างดิฉัน คือจะซื้ออะไรได้กี่มากน้อย และตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่หน้าร้าน Two Rose the best in town ซื้อเยอะตลอด ซื้อสี่ชิ้นแล้วยาวมาก เข้าได้เดือนสองพันคอยาว ต้องรอนะ มีบัตรคิวเพราะว่าอะไรทำทีละอัน made to order นะจ๊ะ ไม่ใช่ซื้อแบบปาท่องโก๋บะแมนเดอร์ Good morning ค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะกินอาหารเช้าแบบชาวเกาหลีนะคะ ซึ่งก็คือ
มาม่าแสนอร่อย
แล้วเราต้องรีบแล้วเพราะว่าเรานัดเพื่อนไว้สิบโมงแต่ตอนนี้สิบโมงกว่าแล้ว เพราะวันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหน
โอเล่
ตอนนี้พวกเราอยู่กันที่โซแลนด์ใครเคยมาแล้วรอบนึงเอ้ยคนนี้เคยมาแล้วรอบนึงตอนนั้นมาตอนอากาศเป็นไง ได้เล่นหิมะไหมแต่ว่าจริงๆแล้วที่เนี้ยที่เราชอบพาเด็กๆมาเพราะว่ามันเป็นสวนสนุกที่เหมาะสำหรับเด็กๆวัยพีต้าเพต้าและนี่นะคะคือเครื่องเล่นแรกที่แก๊งของเราจะไปเล่นตื่นเต้นไหมคะไหวไหมลูกโอ้โหหม่ามารอดูเลยนะคนนี้ไหวไหมคะ จริงๆอ่ะเราให้ลูกไปเล่นแค่สองคนก็ได้นะพ่อคือไม่ใช่สายรถไฟเหาะเลยเป็นยังไงเป็นยังไงสำหรับเฮียเป็นยังไงคะ
เบบียังเบบี
โอ้แล้วคนนี้เป็นยังไงคะยังไหวอยู่เลย
เป็นมาก
ประมาณเกือบชั่วโมงจ้ะเกือบชั่วโมงเพื่อเล่นซุปเปอร์วิงได้เล่นแล้วเย้สรุปว่าเดี๋ยวมาม่าจะไปช้อปปิ้งก่อนพี่ต้ากับพี่ตั้นเป็นเด็กดีอยู่โซแลนด์นะโอเคไหมดูแลป๊าป๊าให้มาด้วยนะแล้วนี่บอกเลยนะว่าที่ผ่านมาก็คือไม่เคยที่ต้องเดินทางด้วยตัวเองนะคะเอาแค่เดินอยู่แถวโรงแรมก็เดินหลงแล้วโอ๊ยไม่รู้เขาเรียกว่าอะไร
พันห้าสี่สิบห้าบาท
อร่อยสี่สิบห้าบาทค่ะมาจากตอนนี้คือเราแบบให้ดูแบบแบบนะว่าเราซื้ออะไรบ้างอีแม่ก็คือสู้มากกระเป๋าเลโก้ก็คือแบกจนหลังจะหักตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปนัดเจออีกกลุ่มหนึ่งแล้วค่ะคุณพ่อก็คือแบบเลือดตาแทบกระเด็นแล้วเหมือนกัน
และตอนนี้ภาพก็ตัดไปเรียบร้อยนะครับพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเป็น shopping day เดี๋ยวเราไปดูกัน
เราช้อปปิ้งเมื่อวานยังไม่จุใจพอเพราะว่ามันปิดห้าโมงเย็นวันนี้ก็เลยมีการเปลี่ยนแผนเล็กน้อยก็คือเราทุกคนจะแยกย้ายกันอีกก็คือเป็นทีมผู้ชายกับทีมผู้หญิงมันก็ค่อยมาเจอกันอีกทีตอนสี่โมงครึ่งที่นี่ค่ะคือไม่เคยไม่เคยได้แยกจากสามีแต่ว่าวันนี้มีคนพาไปตอนนี้เราเดินทางมาถึงสถานที่ช้อปปิ้งแล้วคือโซนนี้จะเป็นโซนที่แบบขายของเด็กทั้งหมดแบบหลายตึกมากๆแต่ว่าเขาอ่ะจะไม่ค่อยให้ยอมให้ใครเอาล่ะจะไปค่อยๆช้อปปิ้งก่อนนะจ๊ะวันที่สองจ้ะ Let's go มื้อเที่ยงของเรานะคะเรามากันที่ร้านอาจุมาสุดท้ายคือเราได้ข้าวยำกับอะไรไม่รู้แบบแบบเกาหลี local อ่ะแบบเนี่ยเนี่ยหมูเป็นหมูอ่ะอ๋อ เอาละค่ะ ตั้งใจกินก่อนค่ะ บาย
A few moments later.
โอ้ โอ้โห มาเป็นแก๊งเลยครับเบลบอยนี้ นี่นะคะเราก็อยู่กันอีกโรงแรมหนึ่งแล้ว คือตอนนี้เนื่องจากว่าพรุ่งนี้เราจะบินกลับไทยแล้ว เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลย move มาอยู่โรงแรมที่ติดกับสนามบินแบบใช้เวลาเดินทางประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเท่านั้น เพราะว่าพรุ่งนี้เราบินไฟเช้ามาก พีคไม่หยุดค่ะคุณผู้ชม เกิดอะไรขึ้น
เรามาผิดตึก
คือเราขึ้นลิฟต์ผิดตัว คือเราต้องไปอีกลิฟต์อีกตัวหนึ่งมันถึงจะเป็นห้องเรานะคะ โอ้ยกว่าจะได้พักจะได้ผ่อนเนาะวันนี้นี่อะและเราก็มาถึง part สุดท้ายที่ very hard ที่สุดของการเดินทางครั้งนี้นะคะ นั่นก็คือเราจะทำอะไร เราจะแพ็คของกลับบ้านกัน ยังไม่พอนะคะ ที่ฉันจะพาไปดู อันนี้คือโซนชุดใหม่ของลูกสาว เบาๆกรุบๆ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแกงลูกชายนะคะ Good morning อย่างเป็นทางการสำหรับ last day ที่โซล Korea นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่สนามบินกันแล้ว เราบิน flight เช้าไปถึงกรุงเทพแล้วก็ตรงดิ่งกลับโคราชเลยค่ะ
ตอนนี้พวกเราก็อยู่บนเครื่องบินกำลังจะกลับไทยแล้วค่ะ
หวังว่าคลิปนี้จะเป็นคลิปที่สนุก แล้วก็เผื่อใครจะไปแบบตามรอยเราสำหรับ vlog นี้ก็คือจะลาไปก่อนแล้ว อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะ